สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ 15 กันยายน 2564 นะฮะ เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของทางทาเคฮิโร่ โทมิยาสุแบ็คขวาคนใหม่ที่อาร์เซนอลดึงเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขารู้สึกอย่างไรที่ย้ายมาร่วมทีมแห่งนี้นะฮะ จากนั้นนะครับผมก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของแจ็ค วิลเชียร์ที่ออกมาพูดถึงประเด็นความเป็นไปได้ที่เขาเนี่ยจะกลับมาซ้อมที่สโมสรอาร์เซนอลเพื่อเรียกความฟิตก่อนจะหาต้นสังกัดใหม่ในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยอาการอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะ มีข่าวเชื่อมโยงว่าหลายสโมสรทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเนี่ย กำลังจับตาจ้องตากันเป็นมันแล้วครับผมอยากจะดึงตัวบูกาโย่ ซาก้าเข้าไปร่วมทีม ตรงนี้ก็จะมาดูว่าอาร์เซนอลนั้นจะตอบอย่างไรกันบ้างครับ ฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับผมก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของทาเคฮิโระ โทมิยาสุ โทมิยาสึหรือโทมิยาสุนะฮะผมก็พูดผิดพูดถูกหลายครั้งเหลือเกินนะ อ๋อพูดถึงความรู้สึกของเขาหลังจากย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก็มีคำถามหลายคำถามนะผมที่น่าสนใจนะฮะเริ่มต้นที่คำถามแรกครับโทมิยินดีต้อนรับสู่อาร์เซนอลคุณรู้สึกอย่างไรกับการเซ็นสัญญากับสโมสรแห่งนี้ โทมิก็ตอบว่าฮะผมตื่นเต้นมากที่ได้มาที่นี่เพราะอาร์เซนอลคือหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกและการเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นความฝันของผมตั้งแต่สมัยเด็กดังนั้นผมมีความสุขที่ได้มาเล่นที่นี่ ตื่นเต้นแค่ไหนเมื่อมีโอกาสนี้เข้ามาหาคุณ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะเข้ามาในฐานะของนักเตะอาร์เซนอลดังนั้นผมตื่นเต้นมากๆแฟนบอลสามารถคาดหวังอะไรจากคุณได้บ้าง โทมิก็ตอบนะว่าผมคิดว่าผมสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้าผมสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับและผมเป็นคนที่พยายามที่จะอ่านสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไป คุณบอกว่าคุณสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งแล้วตำแหน่งไหนคือตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ สำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือการลงเล่นในเกมดังนั้นถ้าโค้ชบอกผมให้เล่นกองหน้าผมก็จะเล่นกองหน้าสำหรับผมมันไม่สำคัญเลยว่าจะได้เล่นในตำแหน่งไหน มีความหมายกับคุณแค่ไหนที่ได้เป็นตัวแทนของนักเตะญี่ปุ่นบนเวทีพรีเมียร์ลีก เวลานี้มีนักเตะญี่ปุ่น2คนอยู่ที่นี่รวมทั้งผมและมินามิโนะที่ลิเวอร์พูล และการเล่นเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับนักเตะญี่ปุ่น เพราะพรีเมียร์ลีกต้องใช้พละกำลังเยอะมากแต่ผมคิดว่าผมพร้อมที่จะลงเล่นในพรีเมียร์ลีก คุณไม่ใช่นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นคนเดียวที่สโมสร เรายังมีมานะอิวาบุชิอยู่ที่นี่ด้วย คุณรู้จักเธอหรือเปล่า ผมได้มีการส่งข้อความไปหาเธอนะ แล้วเธอก็บอกว่าฉันเป็นกำลังใจให้คุณนะ ผมก็บอกกับเธอไปแบบนั้นเหมือนกัน นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของแบ็คขวาคนใหม่นะฮะ แบ็คขวาป้ายแดงอย่างทางทาเคฮิโร่ โทมิยาสุนะฮะ ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นชัดเจนครับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ว่าอาร์เตต้าหรือโค้ช ในอนาคตนะผมไม่รู้จะเป็นใครนะ ส่งเขาลงเล่นตำแหน่งไหนก็ตามในสนามเนี่ยเขาพร้อมจะทุ่มเท แล้วก็ทำงานเพื่อทีมอย่างเต็มที่ครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มี potential มีความมุ่งมั่นที่ดีนะครับผมสำหรับทาเคฮิโร่ โทมิยาสุครับ จบจากบทสัมภาษณ์ของทาเคฮิโระ โทมิยาสุนะฮะเรามาดูบทสัมภาษณ์ของแจ็ค วิลเชียร์กันบ้างครับผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับที่อาจจะได้เห็นแจ็ค วิลเชียร์เนี่ยกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ถึงแม้อาจจะไม่ใช่การเซ็นสัญญาถาวรก็ตามนะครับแจ็ค วิลเชียร์ออกมาสัมภาษณ์กับสื่ออย่างทาง Sky Sports ออกมาพูดถึงโอกาสในการกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของทางอาร์เซนอลในอนาคตอันใกล้นี้แจ็ค วิลเชียร์ออกมาพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่าสำหรับมิเกล อาร์เตต้าผมรู้สึกสนุกเสมอเมื่อเราได้เล่นร่วมกันเราสนิทกันในการได้ยินเขาออกมาพูดแบบนี้ประตูของอาร์เซนอลยังคงเปิดรอผมเสมอสิ่งนี้มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆสิ่งที่ผมแน่ใจในตอนนี้ก็คือผมกำลังจะมีการพูดคุยกับคนในสโมสรอาร์เซนอลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็เป็นการต้อนรับกลับบ้านนะครับผมสำหรับเจ้าหนูแจ็ค วิลเชียร์นะครับผมอาจจะไม่สามารถเรียกได้เต็มปากนะครับผมว่าเป็นเจ้าหนูแต่ตอนที่เขา peak ๆเนี่ยตอนที่เขาถูกมองว่าเป็นนักเตะพรสวรรค์ดาวรุ่งของยุโรปเนี่ยเขาอายุยังน้อยอยู่นะฮะถือว่าช่วงเวลานั้นอาร์เซนอลเนี่ยผลักดันแจ็ค วิลเชียร์ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ถ้าผมจะไม่ผิดอายุน่าจะประมาณ16ปีนะครับแล้วเกมที่สร้างชื่อให้กับแจ็ค วิลเชียร์ก็คือเกมที่อาร์เซนอลนั้น เอาชนะบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์2-1ครับเล่นเอาอิเนสตาเล่นเอาชาบีเฮอร์นันเดสเนี่ยปั่นป่วนเหลือเกินครับสำหรับแจ็ค วิลเชียร์การได้แจ็ค วิลเชียร์เข้ามาร่วมทีมถึงแม้ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก็ตามอาจจะไม่ใช่การเซ็นสัญญาถาวรนะครับผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะแจ็ค วิลเชียร์นั้นเป็นนักเตะที่มี DNA ความเป็นอาร์เซนอล 100% DNA อาร์เซนอลอยู่ในสายเลือดนะฮะการได้ตัวเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยจะทำให้นักเตะดาวรุ่งนักเตะภายในทีมเนี่ยมองเห็นเขาเป็นแบบอย่างนะครับผมการทุ่มเทเพื่อองค์กรการสู้ไม่ถอยการที่ไม่ยอมแพ้ในสนามนะฮะ เด็กเหล่านั้นนักเตะซีเนียร์ที่ตอนนี้ยังคงขาดปัจจัยตรงนั้นอยู่เนี่ยอาจจะเรียนรู้จากแจ็ค วิลเชียร์ได้ไม่มากก็น้อยครับสำคัญตรงที่ว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเซ็นสัญญานักเตะดาวรุ่งเข้ามาร่วมทีม6รายนะครับ ตรงนั้นนะครับผมคิดว่าสำคัญเรียนรู้จากแจ็ค วิลเชียร์ให้มากครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของแจ็ค วิลเชียร์ครับผมไปต่อฮะมาดูข่าวกับดาวรุ่งอีกคนหนึ่งครับผมที่อาจจะถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในนัดที่เจอกับทีมวิมเบิลดันในศึกคาราบาวคัพสัปดาห์หน้าครับนั่นก็คือทางชาร์ลลี ปาติโน่ครับแหล่งข่าวที่มีความใกล้ชิดกับทางสโมสรนะครับก็คือทางคุณคีธ เวสลีย์ก็ออกมาเปิดเผยประเด็นตรงนี้ว่า ชาลี ปาติโน่นะครับถูกคาดหมายว่าน่าจะถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เร็วกว่าที่คาดไว้นะฮะอาร์เซนอลกำลังมองหาเกมที่สามารถส่งเจ้าหนูรายนี้ลงเป็นตัวจริงได้เกมนัดดังกล่าวก็จะเป็นเกมที่ทางอาร์เซนอลนั้นจะเจอกับทางวิมเบิลดันในศึกคาราบาวคัพ ในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับผมซึ่งเจ้าหนูรายนี้เนี่ยสร้างความประทับใจให้กับทีมงานอาร์เซนอลสตาฟโค้ชเป็นอย่างมากนะครับในเกมล่าสุดชุด U23 ใช่ไหมฮะ อาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลูกหนึ่งที่ทางปาติโน่เนี่ยเลี้ยงพลิกบอลกลางสนามแล้วก็กระชากลากเลื้อยไปล็อกหลบดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ยิงประตูเข้าไปนะครับหรือว่ามี potential ที่ดีเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวแต่นักเตะจะต้องเสริมเรื่องของกล้ามเนื้อให้มีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเพื่อจะได้สู้กับการปะทะ ที่หนักหน่วงมากๆในศึกพรีเมียร์ลีกครับซึ่งเจ้าหนูรายนี้เนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นเพชรเม็ดงามต่อจากบูกาโย่ ซาก้าและเอมิล สมิธโรว์ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ชื่นชอบเจ้าหนูรายนี้หรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของทางชาลี ปาติโน่นะครับผมมาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับอันนี้ก็น่ากลัวเหลือเกินครับแหล่งข่าวระดับ tier one อย่างทางฟาบริซิโอโนออกมาเปิดเผยว่ามีสโมสรบางสโมสรในยุโรปนะครับให้ความสนใจที่ดึงตัวบูกาโย่ ซาก้าเข้าไปร่วมทีมซึ่งทางอาร์เซนอลก็มองว่าบูกาโย่ ซาก้านั้นเป็นสมบัติล้ำค่าไม่สามารถแตะต้องได้นะครับผมทีมไหนยื่นเข้ามาอาร์เซนอลพร้อมปฏิเสธขายทุกกรณีฮะก็มีการเปิดเผยว่าก่อนหน้าที่บูกาโย่ ซาก้านั้นจะต่อสัญญาฉบับใหม่ทางอาร์เซนอลออกไป ทีมอย่างลิเวอร์พูลนั้นอยากจะดึงตัวบูกาโย่ ซาก้าเข้าไปร่วมทีมครับแต่แล้วก็ตามครับตอนนี้นักเตะยังคงเหลือสัญญาระยะยาวกับทางอาร์เซนอลซึ่งทางอาร์เซนอลก็มองว่านักเตะทางบูกาโย่ ซาก้านั้นไม่ได้มีไว้ขายครับทีนี้ครับโรมาโน่ก็ทิ้งท้ายไปว่าโปรเจกต์ต่อไปทางอาร์เซนอลจะทำก็คือว่าพยายามที่จะหานักเตะที่มีความสามารถมีพรสวรรค์ในอะคาเดมี่ของสโมสรเนี่ยผลักดันขึ้นมาเพื่อเล่นกับทีมชุดใหญ่เหมือนกับทางบูกาโย่ ซาก้าในปีถัดไปครับนักเตะคนนั้นอาจจะเป็นมิเกลอาซิสรวมไปถึงชาลี ปาติโน่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับจับตาดูให้ดีครับผมมองว่าอะคาเดมี่ของสโมสรอาร์เซนอลนั้นไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับสามารถผลักดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ตามโปรเจกต์ของมิเกล อาร์เตต้าและเอดูที่สร้างทีมเพื่ออนาคตครับให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งภายในทีมครับผม จบจากข่าวบูกาโย่ ซาก้านะครับผมมาดูข่าวที่สื่ออย่างทาง AJ Wood นะฮะเป็นนักข่าวที่มีความใกล้ชิดกับสโมสรไบรตันนะครับออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการเตรียมการไว้แล้วนะครับว่าอาจจะมีการซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหน้าหนาวแล้วครับผมแล้วก็ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้านักเตะในตำแหน่งที่ทางอาร์เซนอลต้องการนะครับผมก็จะเป็นทางโฮลดิ้งมิดฟิลด์1รายแล้วก็กองหน้าอีก1รายครับมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับผมเพราะอาร์เซนอลเนี่ยมีการปล่อยกองกลางออกจากทีมไปหลายคนนะครับผมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทางลูคัส ตอยล่าแมตเตโอ กุนยูซี่แดนนี่เซบายอสหมดสัญญายืมตัวรวมไปถึงอนาคตที่ยังไม่แน่นอนของทางเอเนนี่ด้วยนะครับขยับไปที่กองหน้าครับก็จะมีนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาอย่างทางเอ็ดดี้เอเทียแล้วก็อเล็กซองลากาเซตครับหากปล่อยเอเนนี่ ปล่อยเอ็ดดี้เอเทียปล่อยอเล็กซานเดอร์เซตเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะได้เงินไม่มากนะครับผมอาจจะมีการบวกเงินเพิ่มเติมเพื่อซื้อนักเตะในตำแหน่งที่พวกเขาต้องการซึ่งก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับทีนี้ครับมันก็มีข่าวลือว่าอาร์เซนอลพยายามที่จะดึงนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าแอบเดเลมองๆนะครับผมนักเตะคนนั้นก็คือทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคนะฮะ แต่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับเพราะนักเตะนั้นเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเรอัลโซซิแดดต่อไปสัญญาของนักเตะนั้นจะหมดลงในปี 2026 มูลค่าค่าตัวนักเตะนะครับผมที่ทาง Transfer Market มีการระบุไว้นักเตะอย่างทางอิซัคเนี่ยมีค่าตัวที่ประมาณ40ล้านยูโร แต่ก็ตามครับในสัญญาของนักเตะที่เพิ่งเซ็นไปเนี่ยระบุไว้ว่าหากทีมไหนจะซื้อตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคเนี่ยต้องจ่ายค่าฉีกสัญญานักเตะที่มีมูลค่าสูงถึง70ล้านยูโรเท่านั้นทางเรอัลโซซิแดดถึงจะมองแล้วก็พิจารณาในการปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากครับผมที่ทางอาร์เซนอลนั้นจะไปดึงนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมครับแต่ก็ตามครับตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลข่าวลือเท่านั้นเองครับ15ล้านปอนด์ออสเน่เอดูอาร์ไม่เอาจะมาเอา70ล้านผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับ